ต่อไปนะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับ Origin of Life นะคะ Origin of Life หรือว่ากำเนิดชีวิตนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนะคะเชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแรกน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากโมเลกุลของสารประกอบอินทรีย์ในทะเล ในขณะที่ตอนนั้นโลกมีความร้อนสูงนะคะ ได้มีการตั้งทฤษฎีการกำเนิดชีวิตไว้ดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง Special Creation สอง คือ Spontaneous Generation สาม คือ Cosmozoa Theory และ สี่ คือ Chemical Evolution นะคะ สำหรับทฤษฎี Special Creation นะคะ เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตหรือชีวิตเนี่ยเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ Special Creation เชื่อว่าชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ ทฤษฎีต่อไปนะคะคือ Spontaneous Generation นะคะ เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เอง ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จากรูป โดยอริสโตเติลนะคะ เขาได้เชื่อว่าหนูเนี่ยเกิดจากผ้าขี้ริ้ว หนอนเกิดจากเนื้อเน่า แล้วก็เชื้อโรคนะคะ เกิดจากดิน ต่อมาก็มีคนคัดค้านอริสโตเติลนะคะ คนคนนี้นะคะชื่อว่าเฟรนเชสโค เรดิกนะคะ เขาได้พิสูจน์ว่าสิ่งมีชีวิตนะคะถือกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิต เช่น หนอนแมลงวันก็เกิดจากไข่แมลงวัน จากการทดลองนะคะ เขานำขวดสามใบ ใบที่หนึ่งเนี่ยไม่ปิดฝา ก็เนื้อก็เน่า เพราะว่าแมลงวันมาไข่แล้วก็เกิดเป็นหนอนแมลงวันนะคะ ส่วนขวดที่สองเนี่ยเขาปิดอย่างสนิทเลยนะคะ ก็ทำให้ไม่มีหนอนแมลงวัน และขวดที่สามนะคะ เขาเอาผ้าขาวบางมาปิดบริเวณขวดนะคะ ไข่แมลงวันเนี่ย แมลง แมลงวันก็มาไข่บริเวณผ้านะคะ จนทำให้พิสูจน์ได้ว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ถือกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อมานะคะ หลุยส์พาสเตอร์นะคะ ก็ได้ทำการวิจัยและก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งมีชีวิตกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น โดยเขาได้ทำการนำน้ำซุปนะคะ ใส่เข้าไปในขวดที่งอนะคะ ที่งออย่างนี้ ปรากฏว่าไม่มีแมลงวันหรือว่าไม่มีพวกจุลินทรีย์เกิดขึ้นนะคะ แต่เมื่อเอาส่วนที่งอออกนะคะ ก็จะพบพวกจุลินทรีย์อยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพวกจุลินทรีย์เนี่ยจะไปติดอยู่บริเวณขวดที่งองอยาวๆตรงนี้นะคะ ไม่สามารถจะเข้าไปบริเวณน้ำซุปได้นะคะ ทฤษฎีต่อไปนะคะคือทฤษฎี Common Source Theory นะคะ เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสปอร์ที่มาจากดาวอื่น แล้วก็อาจจะตกมายังโลก ซึ่งอาจจะติดมากับอุกกาบาตที่ตกมายังโลกนะคะ ทฤษฎีต่อไปนะคะคือทฤษฎี Chemical Evolution นะคะ คนที่เสนอทฤษฎีนี้นะคะได้แก่โอเบรินแล้วก็เฮาเดนนะคะ เขาได้บอกว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการทางเคมีอย่างช้าๆ โดยเชื่อว่าสภาพโลกดึกดำบรรพ์นะคะจะเอื้อต่อการสังเคราะห์ทางเคมีจากธาตุและสารเคมีพื้นฐานไปเป็นสารเคมีที่ซับซ้อนและพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มนะคะ ทฤษฎีทฤษฎีนี้เชื่อว่าสารเคมีนะคะ พวกสารเคมีและก็ธาตุเคมีต่างๆเนี่ยจะพัฒนามาเป็นสารเคมีที่มีโครงสร้างซับซ้อนแล้วก็พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มนะคะ โอบารินนะคะเชื่อว่ากรดนิวคลีกชนิดแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็น อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ ดี เอ็น เอ นะคะเกิดขึ้นมาภายหลัง เพราะว่า อาร์ เอ็น เอ นะคะเป็นสายโพลีเพปไทด์สายเดียว ไม่ซับซ้อนเหมือนกับ ดี เอ็น เอ ทำให้มีการสร้างแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นง่ายกว่านะคะ ต่อมานะคะ สแตนเลย์ มิลเลอร์ ได้ทำการสร้างแบบจำลองเพื่อพิสูจน์แนวคิดของโอบารินนะคะ โดยแบบจำลองของเขานะคะ จะจำลองสภาพบรรยากาศของโลกดึกดำบรรพ์และสามารถ สังเคราะห์สารประกอบอินทรีย์บางชนิดเช่นกรดอะมิโน เบสเพลลีน และไพริมิดีน จากสารประกอบอนินทรีย์จำพวกก๊าซพื้นฐานได้นะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ในการทดลองเพื่อพิสูจน์แนวคิดของโอเบอรินที่มิลเลอร์ได้ทำไว้นะคะ มิลเลอร์เชื่อว่าสภาพโลกในดึกดำบรรพ์นะคะจะไม่มีออกซิเจนแต่จะมีก๊าซมีเทน เขาก็เลยใส่มีเทน แอมโมเนีย แล้วก็น้ำและไฮโดรเจนเข้าไป หลังจากนั้นก็ให้พลังงานพวกไฟฟ้าเข้าไปนะคะ ผลปรากฏว่าพบพวกกรดอะมิโน แล้วก็เบสเพลลีน แล้วก็ไพริมิดีนนะคะ ต่อมานะคะซิดนีย์วอเตอร์ฟ็อกนะคะ เขาได้ทำการ ศึกษาการสังเคราะห์โพลิเมอร์จากโมโนเมอร์นะคะ พบว่าการสังเคราะห์สายโพลีเพปไทด์สายสั้นๆจากกรดอะมิโน โดยไม่ต้องใช้เอนไซม์ ซึ่งพบว่าการหยดของเหลวที่มีกรดอะมิโนอิสระ พวกโมโนเมอร์นะคะ คือกรดอะมิโนอิสระก็คือโมโนเมอร์จำนวนมากลงไปในวัตถุร้อนๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดสายโพลีเพปไทด์ได้ เราเรียกว่าเทอร์โมโปรตีนนะคะ นักเรียนลองนึกตามดูนะคะว่าสภาพแวดล้อมภูมิอากาศตอนยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยจะมีความแปรปรวนอย่างมากเลย ทั้งเวลาฝนตกเนี่ยก็จะตกแบบข้ามวันข้ามปีเลย แล้วเวลาร้อนก็จะร้อนมาก แล้วก็จะเกิดพวกพายุฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงตอนที่อากาศร้อนๆนะคะ แล้วก็อยู่ๆฝนก็ตกลงมาเนี่ย ก็เปรียบเหมือนกับพวกโมโนเมอร์เนี่ยเกิดหยดลงไปบนพวกโขดหินร้อนๆนะคะ พวกโมโนเมอร์อย่างนี้ก็จะกลายเป็นโพลิเมอร์นะคะ เพราะเกิดกระบวนการไฮโดรเลชันนะคะ โดยซิดนีย์วอเตอร์ฟ็อกนะคะ พบว่ากรดอะมิโนอิสระและสายโพลีเพปไทด์ที่สังเคราะห์ขึ้น สามารถรวมตัวกันเองและเกิดเป็นเซลล์เริ่มแรกนะคะ หรือว่าโปรโตเซลล์นะคะ ตอนแรกเหมือนที่ครูอธิบายให้ฟังว่าตอนแรกฝนตกใช่ไหมคะ แล้วก็ตกลงไปบนโขดหินที่มันร้อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะโมโนเมอร์ก็จะกลายเป็นโพลิเมอร์ หลังจากนั้นมันก็จะเกิดการรวมตัวและอาจจะเกิดเป็นเซลล์เริ่มแรกได้นะคะ ทีนี้ครูถามนักเรียนนะคะว่าเมื่อเกิดเป็นเซลล์เริ่มแรกแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นเซลล์โปรคาริโอตก่อนหรือว่าเซลล์ยูคาริโอตก่อนคะคำตอบก็ต้องเป็นเซลล์โปรคาริโอตก่อนถูกไหม เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเซลล์แรกเริ่มเนี่ยของสิ่งมีชีวิตต้องเป็นเซลล์โปรคาริโอตเพราะว่าเซลล์โปรคาริโอตเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนน้อยกว่าพวกยูคาริโอตโปรคาริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสไหมคะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหมคะ โปรคาริโอตได้แก่พวกอะไรบ้าง พวกแบคทีเรียและพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ พอเกิดเป็นโปรคาริโอตแล้วก็มีโปรคาริโอตพวกไหนบ้าง ก็เป็นพวกอาร์เคียแบคทีเรียก็เป็นพวกแบคทีเรียโบราณนะคะ แล้วก็ยูแบคทีเรียก็เป็นแบคทีเรียที่พบทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อบรรยากาศของโลกมีก๊าซออกซิเจนเกิดขึ้น ก๊าซออกซิเจนนะ ทำให้พวกโปรคาริโอตบางชนิดนะคะ มีการพัฒนาเพื่อการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้น โดยเฉพาะมีระบบการหายใจ พอมีระบบหายใจก็จะใช้การหายใจแบบออกซิเจนนะคะ พอหายใจแบบออกซิเจนเนี่ย ก็จะทำให้มีพลังงานมากขึ้นนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะคือกำเนิดของยูคาริโอตนะคะกอไก่จะเห็นว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียร์นะคะเข้าไปโอบล้อมบริเวณสารพันธุกรรมนะคะจนทำให้เกิดเป็น นิวเคลียสเกิดขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็เกิด เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมเกิดขึ้นค่ะส่วนภาพขอไข่นะคะเชื่อว่าไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นะคะเป็นโปรคาริโอตขนาดเล็กเข้าไปอาศัยอยู่ในโปรคาริโอตขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งมีหลักฐานที่สนับสนุนอยู่สามข้อด้วยกันคือไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นะคะสามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้ข้อที่สองคือเยื่อหุ้มชั้นในนะคะบรรจุเอนไซม์เพื่อใช้ในกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือมี ดี เอ็น เอ และไรโบโซมเนี่ยที่คล้ายกับแบคทีเรียนะคะ จากภาพนะคะภาพไหนคือเซลล์พืชคะภาพไหนคือเซลล์สัตว์ ภาพแรกคือเซลล์สัตว์นะคะแล้วก็ภาพนี้คือเซลล์พืชนะคะ จบแล้วค่ะ